สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแบนในเช้าของมื้อวันที่ 11 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ พี่น้องคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทาง จากคุณแม่มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะงวดที่ผ่านมาตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีนะคะตัวเลขเล่าบ่เขาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตัวเลขของคุณแม่บ่เขาแต่ว่าไอ้ก็ติดตามให้คือเก่านะคะ เพราะว่าตัวเลขของคุณแม่มีนบุรีเนี่ย เข้า3ตัวตรงๆกับเขามาแล้วนะคะ พี่น้องคะเคยเข้ามาแล้วนะคะ3ตัวตรงๆ แล้วก็เข้าบนล่างตรงๆ ก็เคยเข้ามาแล้วพี่น้องคะ แอดก็ติดตามให้คือเก่าเพราะว่าตัวเลขก็มีเขามีหลุดทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขามีหลุดเบิดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นบ่เข้างวดนี้งวดต่อไปเนี่ยเพิ่นอาจสิเข้าก็เป็นไปได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็สลับสับเปลี่ยนไปเนาะพี่น้องเนาะเขาแน่หลุดแน่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าถ้าเข้ามาเนี่ย3ตัวตรงๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เอามื้อนี้ค่ะ แนวทางตัวเลขจากคุณแม่มีนบุรีนะคะ บนล่างสิมีตัวใดแน่แล้วคุณแม่มีนบุรีแล้วสิเน้นตัวเลขตัวใดให้นะคะ พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ เบิ่งแล้วรวยและ FC ค่ะ
ค่ะ วันนี้มาถามแนวทางด้วยค่ะแม่นิดคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอาบนละเอาบนกัน
จ้า
บนแม่วิ่ง7กับ9
บนวิ่ง7กับ9ค่ะ
ค่ะอัน เลขมาพบแม่นะ923
923นะคะ
795
923
795
795นะคะ
795
ค่ะ
ประกบคู่72 73
7273ค่ะ
75 79
7579ค่ะ
92 93
9293ค่ะ
94 95
9495ค่ะ
จ้า อันสามตัว975
975ค่ะ
379
379ค่ะ
675
675ค่ะ
395 395
395ค่ะ
เอาแม่กันไว้เนี่ยตัวหนึ่ง77เด้อ
กัน 77 ค่ะ
กันไว้ตัวหนึ่ง จ้ะคันสามตัวก็577
3ตัวนี้577ค่ะ
นั่นจ้ะอันเลขวิ่งแม่นี่เน้นไปที่7เด้อ
จ้า
7กับ9เน้น 7อันจับคู่นี่เน้นที่75กับ79
ค่ะ 75กับ79ค่ะ
สามตัวกับ975เน้น
975ค่ะ
79
379ค่ะ
อยู่สองชุด
ค่ะ
เอาล่างบัด
ค่ะ
ล่างนี่แม่วิ่ง1กับ9
ล่างวิ่ง1 1กับ9ค่ะ
เน้นไปที่1
ค่ะ
มีเลขมาพบ9 1 2
912ค่ะ
4 3 5
435ค่ะ
แม่จับคู่14
14ค่ะ
12
12ค่ะ
51
51ค่ะ
19
19ค่ะ
29
29ค่ะ
49
49ค่ะ
แม่เน้นไปที่14 19 49จ้ะ
ค่ะ 14กับ49นะคะ
14 19 49
อ๋อ อ๋อเน้น 1 14 19 49
จ้ะ จ้าจ้ะ
ค่ะแม่นิด
จ้ะจ้ะเดี๋ยวตั้งแต่ไหนถ้ามีโค้งสุดท้ายแล้วแม่สิโทรไปบอก
ค่ะแม่นิด
นี่เป็นยังไงจ้ะนี่มันเป็นชุดเต็มอยู่
จ้ะอันเป็นชุดเต็มอยู่เนาะแม่นิดเนาะเอาไปทางไหนอันฝนตกบ่ทางพุ่นนะคะแม่นิดคะ
จ้ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ตกอยู่จ้ะ
โอ้ตก
ตกอยู่นี่ก็อากาศครึ้มอยู่
อ๋อก็ครึ้มคือกันนี่เนาะมื้อนี้
อากาศดีอยู่ตอนนี้
ค่ะของก็สิตกเมื่อคืนนี้ได้แม่นิด
ก็ แน่เนาะมันบ่ฮู้จ้าแม่น
ค่ะ
สงสัยมันตัวนี้ตกแน่
จ้ะ
ลูก
ค่ะ
จ้า
เอาแม่นิดขอบคุณแม่นิดหลายๆเซาเร็วๆเด้อแม่นิดเด้อ
จ้าจ้าค่ะค่ะ
จ้ะ รักษาสุขภาพค่ะเซาเร็วๆนะคะแม่นิดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะแม่นิดขอบคุณแม่นิดหลายๆค่ะ
ค่ะ จ้าค่ะลูก
ค่ะสวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้า
ค่ะโชคดีค่ะ
จ้าโชคดีเช่นกัน FC ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะ พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคุณแม่มีนบุรีนะคะมื้อนี้งวดนี้คุณแม่เราปล่อยแนวทางช้าไปนิดนึงเพราะว่าคุณแม่เราบ่สำบายนะคะ พี่น้องคะคุณแม่เราไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะก็เลยของก็สิได้คำนวณว่าซั่นพี่น้อง เอาตัวเลขชุดบนนะคะ พี่น้องคะบนวิ่ง 7 กับ 9 นะคะ บนวิ่ง 7 กับ 9 เน้นอยู่ที่ 7 นะคะ พี่น้องหลักร้อยนะคะหลักร้อยมี 3 5 6 9หลักร้อยคุณแม่มีนบุรีเล่าวงกลมเน้นอยู่ที่ตัวเลข 3 กับ 9 นะคะ พี่น้องคะมาครบบนค่ะมี 6 ตัวค่ะ มาครบบนค่ะ 9 2 3 7 9 5วันนี้คุณแม่มีนบุรีเล่าจับคู่นะคะ จับคู่ทั้ง 3 ตัว 2 ตัวชุดบนให้ค่ะ 9 7 5 3 7 9 6 7 5 3 9 5 5 7 7 นะคะ 3 ตัวนี้คุณแม่มีนบุรีเล่าเน้น 9 7 5 แล้วก็ 3 7 9 ค่ะบัดนี้ 2 ตัวนะคะ 2 ตัวค่ะมี 7 2 7 3 7 5 7 9 7 2 7 3 7 5 7 9 9 2 9 3 9 4 9 5 นะคะ คุณแม่มีนบุรีเล่าเน้น 75 กับ 79 แล้วก็มีโตกันคือ 77 พร้อมอีกตัวหนึ่งด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะกัน 77 นะคะ พี่น้องคะบัดนี้สำหรับชุดล่างค่ะ ล่างวิ่ง 1 กับ 9 นะคะ วิ่งเนี่ยล่างคุณแม่เราเน้นให้ 1 นะคะ แล้วก็มาครบล่างค่ะ มี 9 1 2 4 3 5 นะคะ พี่น้องคะจับคู่ค่ะ 1 4 1 2 5 1 1 9 2 9 กับ 49 นะคะ คุณแม่มีนบุรีเล่าเน้นล่างค่ะ 1 4 1 9 กับ 49ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขจากแม่มีนบุรีนะคะ พี่น้องคะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องของงวดมือวันที่ 16 พฤษภาคมนะคะ พี่น้องคะ 16 พฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อนำไปพิจารณาเพื่อหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดด้วยพี่น้องคะมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมันลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะสำหรับแนวทางในมื้อนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลข แนวทางดีๆแบบนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณแม่มีนบุรีค่ะ แล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆ จากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับแนวทางมื้อนี้ของคุณแม่มีนบุรีนะคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัวเลขกะมีเข้ามีหลุดได้พี่น้องเด้อมีเข้ามีหลุด ทุกๆตัวนะคะ แล้วก็มีเข้ามีหลุดทุกๆอาจารย์ทุกๆสำนักคือกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับมื้อนี้ค่ะ แนวทางของคุณแม่มีนบุรี ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็มีเพียงส่ำนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ